การประกวดจบดราม่าไม่จบ เมื่อผู้จัดการเขมรเบี้ยวคืนชุดเช่าจากดีไซเนอร์เวียดนามกว่า 70 ชุด แถมไม่มีคืน เพราะหน้าใหญ่แจกให้นางงามกลับบ้านหมดแล้ว นี่มัน Miss Planet หรือ Miss ฉาชีพครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่า เอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง กับเวทีการประกวดสุดป่วนของพวกเขา อย่าง Miss Planet International 2024 ที่มันมีดราม่ามาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ และในวันที่จบการประกวดนั้น ผมได้ทำคลิปแล้วก็ทิ้งท้ายเล่นๆในคลิปเอาไว้ว่า การประกวดจบแล้ว แต่ไม่รู้ว่าดราม่าจะจบหรือยัง สรุปแล้วมันยังไม่จบครับ และมันดูจะเป็นเรื่องใหญ่ซะด้วย เมื่อมีผู้ใช้ Facebook ชื่อคังทริน ที่เป็นดีไซเนอร์จากเวียดนามนะครับ ออกมาโพสต์ทวงชุดที่ใช้ในการประกวด ที่แม้ประกวดจบไปแล้วแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้คืนนะครับ ลองมาไล่ดูตามโพสต์ของดีไซเนอร์ท่านนี้ก็ปรากฏว่าเมื่อ 5 วันก่อนนั้นเขาโพสต์แสดงความภาคภูมิใจที่เห็นงานออกแบบชุดของตัวเองเนี่ยบนเวทีประกวดนะครับในรอบ 70 คนสุดท้าย ก่อนที่เมื่อวานนี้หลังจากการประกวดจบไปหลายวันพอสมควร เขาก็มาโพสต์ว่าเป็นเวลา 2 วันแล้วปัญหาของฉันยังไม่ได้รับการแก้ไข อย่าถามว่าทำไมฉันถึงรบกวนคุณและรายการของคุณ ฉันจะให้เวลาคุณ 2 วัน ในการติดต่อเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเครื่องแต่งกายของฉัน ไม่งั้นจะผลักดันทุกปัญหาเข้าสู่โซเชียล แล้วต่อมานะครับเมื่อไม่นานมานี้เขาก็ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนะครับ โดยสรุปใจความได้ว่า เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ตัวแทน Miss Planet เวียดนาม มาสอบถามเรื่องการตัดชุด 70 ชุด ที่จะใช้ขึ้นโชว์ แต่ว่ามันเหลือเวลาแค่ 1 สัปดาห์ เลยไม่ได้มีการตอบรับ ทางตัวแทนจึงคิดแผนใหม่ที่จะเช่าชุดที่มีอยู่แทน หลังจากเจรจาอยู่ 2 วัน ก็ได้ข้อตกลง โดยตัวแทนเวียดนามนั้นยอมควักเงินเพิ่ม เพราะว่าผู้จัดเขมรให้มาไม่กี่ร้อยดอลลาร์ เมื่อเขาถามถึงสัญญาทางเขมรก็บอกว่ายังทำไม่ได้ เพราะว่าการประกวดยุ่งมาก ตัวแทนเวียดนามอีกแล้วครับ ที่เชื่อมั่นในองค์กร Miss Planet จึงเอาตัวเองเข้ารับประกันแทน เมื่อตกลงได้เขาก็ได้เอาชุด 70 ชุด ไปส่งถึงกัมพูชาเองกับมือในวันที่ 24 พฤศจิกายน แต่ก็ติดต่อประธานนะครับ มินฮาริมัส ไม่ได้ตามที่นัดไว้ จนรุ่งเช้าวันต่อมาจึงมีคนมารับของ แต่ก็ไม่มีการให้หลักฐานยืนยันใดๆ จนกระทั่งวันที่ 29 เขาได้รับค่าเช่าจากตัวแทนเวียดนาม และพอถามว่าจะส่งคืนวันไหน ตัวแทนเวียดนามเงียบเลยรู้ว่ามันไม่ได้คืน เพราะเขานั้นได้มอบให้ผู้เข้าประกวดทุกคน คือในขณะที่ผู้จัดเนี่ยมอบสิ่งของให้กับผู้เข้าประกวด เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนี่ย นะครับเขาได้มอบชุดไปด้วย แต่ตัวแทนของเวียดนามไม่ทราบเรื่องนี้ และในตอนนั้นเขากับตัวแทนเวียดนามพยายามติดต่อประธานกองประกวด เพื่อพูดคุยถึงเรื่องนี้ ก็ได้รับแจ้งว่าจะรวบรวมดูนะว่าของเนี่ยมีเหลือเท่าไหร่ และจะต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ แต่หลังจากนั้น 2 วันเขากลับบอกว่าค่าของเนี่ยจ่ายไปแล้วไง สปอนเซอร์ก็เลยเอาไปและก็ไม่คืน ซึ่งเขาขอยืนยันว่าไม่เคยตกลงที่จะขายเครื่องแต่งกาย หรือว่าสนับสนุนให้กับกองประกวด จากนั้นเขาและตัวแทนเวียดนามพยายามจะติดต่อในทุกช่องทาง แต่ไม่มีการตอบสนอง แถมโดนบล็อกอีกต่างหาก จนกระทั่งชุมชนแฟนนางงามรวมตัวกันทัวร์ลงเพจ แต่พวกเขาก็แค่ตอบโต้ด้วยการเถียงกลับ แต่ก็ยังพูดวกไปวนมา และตอนนี้ตัวแทนและผู้เข้าแข่งขันได้ตั้งกลุ่มเพื่อรวบรวมหลักฐานพร้อมที่จะฟ้องร้ององค์กรนี้ และอัปเดตล่าสุดประธานการประกวดมิสมินฮาริมัสหรือว่าไฮลี่ติดต่อตัวแทนเวียดนาม และก็ต่อว่าเธอโดยบอกว่าเสื้อผ้าของเขานั้นคุณภาพแย่ และจะไม่จ่ายเงินค่าตอบแทน เพราะว่าเธอสามารถหาซื้อได้จากแอปอาลีบาบาในราคา 6 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นไปตามที่ดีไซเนอร์เวียดนามบอกนี่คือ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาสรรเสริญเยินยอแล้วนะครับ นอกจากจะจัดการประกวดได้แบบเละเทะและไม่โปร่งใสแล้ว นอกเวทีก็ยังไม่โปร่งใส ฉ้อโกงล่อลวงเขาอีกต่างหาก และพฤติกรรมนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับ มาขอให้เขาเช่าชุดก็ให้เงินมาไม่พอ หลอกให้เจ้าทุกข์ที่2ออกไปก่อน บ่ายเบี่ยงที่จะทำสัญญากับเจ้าทุกข์ที่1คือดีไซเนอร์ สุดท้ายแอบเอาของของเขาไปเปแจกนางงามในนามของตัวเองเพื่อเอาหน้า นี่ทำไมหน้าด้านสุดๆก็ขี้โกงจนฝังในสันดานเลยนะครับ ถึงจะทำอะไรแบบนี้ได้ และเรื่องนี้มันก็ได้ทำให้การจัดการประกวด Miss Planet International 2024 เปลี่ยนจากการจัดงานที่มันผิดแผนผิดพลาด สู่การผิดกฎหมายฉ้อโกงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับเราลองมาดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตของไทยและก็เวียดนามกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขานั้นมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านแรกบอกว่าไปคืนชุดที่ยืมมาจากเวียดนาม 70 ชุดด้วย ถ้าไม่คืนก็จ่ายเงินดีไซเนอร์ อย่าทำตัวเป็นโจรไปซะทุกเรื่องนะครับ ท่านต่อมาเขามาบอกเอาไว้ว่า คืนเสื้อผ้าให้กับนักออกแบบชาวเวียดนามของเรา การปิดกั้น IP ของเวียดนามเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจและขี้ขลาด ไม่ต่างจากการปล้นเอาชัดๆ นี่คือองค์กรระดับต่ำราคาถูกนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า กรุณาคืนเสื้อผ้า 70 ชุดให้นักออกแบบชาวเวียดนาม 21 ดอลลาร์ต่อชุด มันแค่ค่าเช่า อย่าทำทรงโจร ทำไมถึงบล็อก IP address จากเวียดนาม คุณกลัวอะไรเหรอ นะครับ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า ชาวกัมพูชานั้นจน ขี้เกียจและหยิ่งผยอง พวกเขาไม่ได้พัฒนาอะไร รู้แต่หลอกแล้วอ้างว่าเป็นผลงานของตัวเอง ท่านต่อมาเขามาบอกเอาไว้ว่า จ่ายเงินให้นักออกแบบ แยกไม่ออกเหรอ ระหว่างเช่ากับซื้อนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาฝากถึง Miss UAE นะครับว่า ดาเรวิส Miss Planet International ฉันให้เวลาคุณ 2 วัน เพื่อติดต่อฉันและแก้ปัญหาเรื่องเครื่องแต่งกาย ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะแฉลงโซเชียล ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ถ้าประเทศจนเหมือนกัมพูชา อย่าจัดการประกวดเลย มันทำให้ชื่อเสียงนางงามมีมลทิน 70 ชุด ดีไซเนอร์จากเวียดนามทำไมถึงไม่ส่งคืนล่ะนะครับ และขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของคนไทยท่านนี้ เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เที่ยวบอกว่าเสียมกับเวียดนามเป็นโจร ขโมยแผ่นดินและวัฒนธรรม แต่พฤติกรรมที่ทำดันเข้าตัวเองซะงั้น สันดานคนปราโพนะครับ จริงที่สุดเลยครับ อันนี้ชอบจังบอกคนอื่นว่าเป็นโจร ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยจ้องแต่จะขโมยของคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์บางส่วนของรถทัวร์ไทยแล้วก็เวียดนามที่ไปลงในเพจ Miss Planet International นะครับ ส่วนทางฝั่งเขมรนั้นยังเงียบกริบเลยครับ ไม่มีนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้น่าจะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำเพราะว่ากองประกวดเนี่ยปิดข่าวแล้วก็บล็อก IP จากเวียดนามซะเป็นส่วนใหญ่ มีแค่เล็ดลอดไปไม่กี่คนนะครับ แล้วก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เห็นว่ามีทางฝั่งเขมรเนี่ยเข้ามาถามอยู่เหมือนกันนะครับว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยโกรธอะไรเหรอ ยังคิดว่าไทยโกรธเพราะว่าไม่มงก็มีเลยนะครับ เรียกได้ว่าแม้การประกวดนี้มันจะจบไปแล้ว แต่เรื่องงามหน้ายังมีมาให้เห็นอีก และเชื่อว่าข่าวนี้คงจะดังไปทั่วโลกแน่ๆ เพราะแม้แต่นางงามที่มงลงยังโดนทวงชุดคืนเลยนะครับ ช่างเป็นมงที่มันสุดแสนจะอัปยศของเธอจริงๆ และผมว่าเวทีนี้นะครับน่าจะเปลี่ยนชื่อจาก Miss Planet เป็น Miss ฉาชีพได้แล้วนะครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ